อยากทำอะไรที่เราชอบมากๆจริงๆ
อืม
จะเป็นไอ้3เพลงที่เป็นเพลงแรปอะครับ
อืมอืม
ที่ปล่อยมาแต่แบบเพลงที่ชอบที่สุดเป็นเพลงชื่อ
I wait for you. You're done at 2.
U Sick Achoo มันเป็นเพลง ที่แบบแต่งให้ไอ้ลิ้น
You sick You sick Achoo
ก็แบบไอ้ลิ้นมันป่วยง่ายใช่ไหมแล้วผมก็เขียนแล้วก็
หนูออกกองแล้วหนูเลิกดึกแล้วอีเนี่ยก็คือว่างไงเพราะว่ากองมันจบแล้ว
แล้วมัน
อืม
มันก็เลยแต่งเพลงรออยู่บ้าน
เหรอ
แล้วมันก็แบบมันตายทุกวันอะไรเงี้ยผมก็แต่งแล้วแบบแต่กลายเป็นผมชอบแบบเมโลดี้เพลงนั้นมากๆบางทีก็แอบไปฟังเองเฮียคนอะไรฟังเพลงตัวเอง <laughs> แต่กลายเป็นเพลงนั้นอ่ะคือเพลงที่ผมชอบที่สุด
มันจริงใจอ่ะพี่เพลงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ฟังแล้วก็แบบ
อันอื่นคือไม่จริงใจไหมโกหก
อันอื่นมันมีความแบบกูตั้งอ่ะกูตั้งอะไรแต่จริงๆคือแบบเป็นหมา
แล้วคิดว่าแบบจริงจังกับไอ้สิ่งนี้แบบไปอีกไหม
เป็นงานอดิเรก
ไม่เลยฮะ
แต่งานอดิเรกตั้งจริงจังทุกวันเลยนะขนาดถ่ายรูปก็เป็นงานอดิเรกก็
เหมือน
เออเออ
จริงจังนะ
พอมีเงินมาเกี่ยวเยอะๆมันเริ่มรู้สึกเป็นหน้าที่อะพี่
อ่าใช่ใช่
แล้วแม่งจะแบบไม่ค่อยอินอะ
อืม
เป็นไหม
พยายามทำให้มันไม่เป็นอย่างนั้นดีกว่าเวลาได้เงินมาก็อยากจะแบบทำให้มันดีที่สุดในความที่เป็นเรา
อืม อืมอยาก express ตัวเรามากที่สุดถ้ามันได้เงินก็ดี ถูกปะดีมาก
แต่มันก็พูดยากอะหมายถึงว่าสมมุติว่าจะให้หนูได้รับการจ้างในทางภาพถ่ายมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าตั้งเพราะรูปตั้งมันแบบดูรูปกู รูปหนูมันแบบมันมีความช้ามันมีความน้อยมากเลยอะ
คือการเป็นช่างภาพด้วยกันเป็นคบกันมันมีข้อดียังไง
มันดีตรงที่ผมก็จะเป็นคนขับใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไอ้เหี้ยแล้วก็แบบจอดแอว
จะเข้าใจเพราะถ้าเป็นคนอื่นแม่งไม่เข้าใจแน่
อย่างล่าสุดนี่คือไปเจอแล้วมันเหมือนเป็นแบบตอน5 โมงเย็นที่พระอาทิตย์มันกำลังจะตกก็แสงกำลังดีพอดีแล้วก็มีหลุมศพเป็นร้อยอ่ะ
เออ เออ เออ
แล้วแสงแม่งแบบ side back เข้ามาแล้วก็มีร่มสีแดงอันหนึ่งที่มีคนงานอยู่ตรงกลางผมก็แบบไอ้เหี้ยแบบลิ้นต้องจอดว่ะลิ้นแบบไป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 
เออเออ เออ อ่าคือทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าถ้าคนที่ไปด้วยมันไม่ใช่ช่างภาพเนี่ย
มันจะแบบไอ้หลุมศพ
มันจะแบบ คือจอดไม่ได้อ่ะหรือแบบถ้าเดินไปด้วยกันก็จะเกลียดกันเลย
ใช่
เพราะไม่จะหยุดเดินหยุดที่อะไรไม่รู้
ใช่
แต่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแล้วแต่คนจริงๆนะพี่บางคนอย่างแฟนเก่าหนูก็เป็นช่างภาพคือหนูมีแต่แฟนช่างภาพ
อ่า
แฟนเก่าหนูก็จะไม่ชอบการไปเดินถ่ายรูปด้วยกันเขาจะรู้สึกว่าเขาพะวงคือตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะพะวงตั้งเหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นว่าไปแล้วแบบ
อ๋อคนละแนวว่า ประเภทเดียวกัน เราก็สนุกไปด้วย
มึงไปของมึงกู
แบบมึงไปมึงไป
ใช่
ไปของกู
เดี๋ยวเจอกันตรงนี้
แล้วก็แผนทริปก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็แบบหลินกูต้องไปถ่ายงานพลุไต้หวันกูอยากโดนพลุกระแทกตัวคือมันมีงานที่ไต้หวันที่เขาเชื่อว่าโดนพลุยิงใส่จะโชคดีคนมาเลย
เดี๋ยว
วิ่งไป God touch อะ
God touch you อะไร เงี้ย
แล้ว
คือมันจะต้องหาชุดแบบเสื้อหนาๆพี่ให้มัน
หาชุดกันไฟอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ
แล้วเขายิงกันทั้งเมืองอะ
แล้ว
แล้ว
พี่
แม่งมาเป็นรถอะพี่
ก็เป็นข้อดีของการที่แบบทำงานเขาเรียก feeling เดียวกันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วการ critic กันอะคิดว่าแบบมันมีผลต่องานเราไหม
ช่วงหลังมันจะมีบางอันที่มันเริ่มแยกไม่ค่อยออกว่า
อันไหนหลินอันไหนตั้ง
หลินนี่ รูปกูหรือรูปมึงวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันไม่ได้แยกไม่ออกขนาดนั้นป่ะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าอันนี้อิทธิพลของใครมากกว่าป่ะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเหมือนบางทีแบบเฮ้ยถ่ายมาอย่างงี้ผมก็จะแบบเอ้ยถ้าเป็นกูกูจะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้หลินก็เอ้ยก็ดีนะบางทีผมถ่ายมาหลินก็เอ้ยถ้าเป็นกูกูจะอย่างงี้อย่างงี้มันเหมือนมันก็ส่งอิทธิพลต่อกันและกันประมาณนึงไอ้หลินจะ
หลินก็เหมือนกัน
ค่ะ
ชอบแบบอเล็กโซด มากๆอะไรเงี้ยผมก็แบบเทนปาร์คเทนปาร์คเทนปาร์ค
คนละเรื่องกันเลยเปล่าวะ
อย่างล่าสุดนี้ผมก็เชี่ยแบบเดินเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบโซฟาเปล่าๆแล้วก็มีแสงมาแตะแปะซึ่งปกติผมจะแบบกูไปแน่นอนอ่ะอันนี้แบบ สวยดีนะเนี่ย
คือง่ายๆคือไอ้เนี่ยเริ่มถอยไอ้เนี่ยเริ่มใกล้ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือมันก็จะมีแบบว่าหลายๆช่างภาพอะเนาะคบกันอะไรเงี้ยพี่เคยอ่านแบบอเล็กซ์เว็บแฟนเขาเป็น curate งานเลยแหละแต่อันไหนไม่เชื่อคือเขาไม่เชื่อเลยนะเอาจริงๆส่วนใหญ่คือเขาไม่ค่อยเชื่อด้วยซ้ำแต่ว่าเขาฟังเขาจะชอบฟังมากในการ curate แต่ว่าเขาจะแบบยึดตัวแก่นของเขาอะค่อนข้างแน่นได้ได้อ่ะ
แล้วคือของหนูมันจะไม่ได้แบบไม่ได้ไปพูดกันเรื่องงานขนาดนั้นแต่จะกลายเป็นเรื่องแบบชีวิตมากกว่าจะมานั่งจิ้มทีละจุด
ว่าทำทำไม
แล้วแต่เราก็ยัง happy อยู่กับใน position ที่เราทำอยู่
ก็ happy แต่เงินก็ไม่ค่อยได้ หนูก็พยายามเลยต้องหนูก็เลยต้องมาเล่นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเล่นซึ่งอันนี้ก็ดีการเรียน
<laughs> เข้าใจ ไอ้อย่างอื่น
acting เนี่ยมันจะเจอแบบวิธีการต่างๆที่แบบขุดตัวเอง
อืม
แล้วพอแบบเราเจออะไรใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆซึ่งเมื่อก่อนอะในฐานะที่เป็นคนถ่ายเบื้องหลังก็จะไปดูพวกนักแสดงเขาเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะแบบเอ้ยทำไมเขาพูดว่าเขาเจอวะเวลาเขาเล่น เสร็จแล้วถามว่าเจออะไรเจออันนี้วะพี่แล้วก็เอ๊ะทำไมมันถึงเจอมันไม่ได้คิดไปก่อนหรอว่ามึงจะเล่นร้องไห้สมมติแต่เป็นว่าพอมาเรียนแล้วมาเล่นเองอ่ะมันมีหลายอย่างเช่นแบบการอยู่กับผู้เล่นแบบ 100% แบบว่าเปิดตัวเองให้หมดอ่ะเพื่อรับอีกคนนึงอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนั้นอ่ะมันทำให้ตัวเราแสดงออกมาได้อีกแบบนึงด้วยซึ่งเราว่ามันก็ใช้กับศิลปะทุกอย่างได้เช่นถ่ายรูปเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราเปิดหมดมันอาจจะมีอะไรเรียกเราก็ได้
ทุกอย่าง พี่เชื่อเรื่องนี้มากๆหมายถึงว่าพอเราย้อนดูงานของตัวเองทั้งหมดถ้าเราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองนะงานมันก็จะบอกตัวตนของเราณเวลานั้นมากว่าเราเศร้าหรือเรากำลังมองหาอะไรรู้สึกยังไงหม่น สดใสมันบอกชัดเจนมากอะ